นี่แหละอ่ะ
ยังไงกับคอมเมนต์นั้น
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผม่คือไม่
นี แหละ
ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
เออแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
สองเลยเหรอ ครับ
เออ
เป็นไงกับคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ อืม คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
เอาเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
นิ่งๆหน่อยกักๆอะไรเงี้ยครับผม
เออ
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
เออ
ก็ถูกใจ
ได้
ก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับ
ฮะ
เขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
โอ้
ก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรเงี้ย
home theater ให้มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเราก็ช่วยกันเองนั่นแหละ
เราต้องสร้าง
อ๋อ
<laughs> ต่อกันเอง
ห้อง theater เลยไหม
มันก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผมแต่ก็เอา
อ๋
อ๋อแต่ก็เปลี่ยน
แบบเอามาต่อ
อ
อุปกรณ์ใหม่เออ
กันเอง
ตุลก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
เอาเขาติดตั้งไหมมิวติดตั้ง
ผมติดตั้งผมติดตั้ง
เออ
ผมไปนั่งแกะ
ยังไงนะแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเราไหมมัน surround ไหม
ก็ surround ครับผม
เออ
ชอปเปอร์เฮาเลย
ได้ลองอย่างได้ลองไปดูอย่างดู
ได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลินๆ
เออ มี มีรีวิวอะไรบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
แล้ว ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ชอบชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบ home theater หรือว่า
ชอบเขาหรือชอบ home theater
ชอบของขวัญ
อ่านี่แหละนี่แหละ เออ
ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนมันก็ได้ส่อง Twitter แล้วแบบแฟนๆก็แบบโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับ
เออเออ เอาแสดงว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
คือเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่เขาตอบน่ารักนะ
มันก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึ่งที่เขามากำลัง
เออ
การศึกษาการอย่างเงี้ย
ศึกษา พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำว่ากำลังศึกษา
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์ครับผม
อ่าแล้ว
พระตั้งให้แบบว่า
แปลว่า
คงแก่การเรียน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
เออ
ในทุกๆเรื่อง <laughs> โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่เราแล้วถ้าถามว่าเรากับมิว
เออกับ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามอะไรครับ
เออ นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราโล่งไหมพี่มิวว่ามัน
โล่งครับ
หมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
อืม
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อืม
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือน กัน
เออ
ไม่ได้ดูเลยพามาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เออ
ยิ้มมายิ้มมาเรายิ้มมา
อะไรเงี้ย
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเออ
เราต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
เราจะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่า
เออ
เออจะเอางานคู่กันไหมมิว
ออกงานคู่ อะไรเงี้ย
ก็มีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแล้วก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไง
อืม ฮะ
เออ
ดีเรื่องคิวด้วยครับ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
หรือต้องดูรูปแบบงานด้วยว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาจริงถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เรา
เออ
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาไม่เขินกว่านี้หรอ
ให้เรียกว่า
นั่นไง
มันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออเอ้ยเหรอ
เพื่อน เพื่อนกัน
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
อ่าดูใจกันคือดูใจยังไงครับมิว
ให้เรียกว่าคู่อะไรคะ
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ให้เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อนคู่ซีหรือคู่อะไร
กัลยาณมิตรคู่เพื่อน
เป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
ก็ไม่แคล้วกันหรอก เออ
มันแน่นอน มันแน่นอน
อย่างมิวเองประทับใจเลยในตัวเขาอย่างเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวเราที่แบบเราแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับก็ผมมาชอบความ
เออ
positive ของเขาครับ
อ่า
ชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน energy ดี
อืม
เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
อืมที่เราเขาเหมือนเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่มิว
ใช่คือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือนมีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
พลังบวก อืม เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนตกหลุมรักเหรอ
รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วมีความ
รัก
อ่
สุข
เพื่อน
อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
า คุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
<laughs>
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
ครับผม
เออ
อ่ะ
ก็ในทุกๆเรื่องเลย
อย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขาอวยพร
ฮะ
เขาถามว่าคู่เพื่อนคู่นี้ไม่มีเสื้อใส่กันเลยเหรอ
อะไร
ทำไมเน้นถ่ายเปลือย
อุ๊ย
ไม่เปลือย
ไม่เขาไปทะเล
ไม่ใช่เปลือยข้างบนเปลือยข้างบน
มันอยู่ทะเล
เออ
ก็
เหมาะสมเหมาะสม
เป็นชุดที่เหมาะกับชายหาดครับผม
อ่าไปทะเลก็ต้องแต่งแบบ summer หน่อย
ใช่ summer ก็ใส่กางเกงขาสั้น
แสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกันครับผม
แสดงว่าภาพเซตจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะไหมพี่มิว
<laughs> อะไรนะครับ
เวลาจะลงรูปสกรีน ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้เซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
มา
คือก็พยายามครับบางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไรเงี้ย
เออแต่พอลงเทียมมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
อืม
ขอบคุณครับผม
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
ใช้แอปด้วยเหรอพี่มิวใช้แอปเหรอ
<laughs> ก็ต้องบ้างนิดนึง
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบเออมันพอเยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเอาแบบจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วแต่เลย
เออ สิทธิ เออ
โอเคนะ
เออวันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
เกิด
แหล่งข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
ก็มีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน
อ่า
fashion week ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิด
อ๋อ มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไง
อวยพรเหรอ
อวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ อ่ะเขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้น30แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนคุณก็จะทำธุรกิจทำอะไรใด
ใช่ครับก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผมว่าแบบต้องยังไงบ้าง <laughs> ไอ้พูดเลย
ๆเออ
<laughs> ก็แบบ
สาวเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้างอะไร
เออ
เอาเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกันก็เลยแบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
อ๋อ เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ในการทำงานอ่า
อ่า
แต่แปลกที่พอกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
<laughs> เออแปลกเหมือนกัน
เออใช่ช่วงหลังๆนี่เป็นงาน
ใช่ส่วนใหญ่ไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งเดี๋ยวช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
ไปต่างประเทศเยอะมาก อ่า
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
นี่ก็ไปคนเดียวด้วยแหละไปทำงาน
อ๋อเหรอ เออคิดถึงไหมฮะ
ก็เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า ก็หายคิดถึง เออ
อ่าโอเคนะ
ถ้าเดี๋ยวไม่ได้ก็เทค
ต่อ Wi-Fi
ต่อ
อ่าอ่าถ้างั้น
ไปโรงแรมแล้วกัน
นี่แหละคนจริง
ยังไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
ข้างในเขาเรียกแล้ว
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เออเราวิดีโอคอลวิดีโอคอล
เอา
สุดท้ายแล้ว mewsuppasit ไม่ตายใหม่
เออ
เออไม่เคยตายใหม่ไม่เคยตายใหม่ไปเรื่อยๆ
เออนี่แหละ
เรื่อง
เอาไม่ฝากผลงานเลยผลงาน
สุดท้ายสุดท้ายอยาก ยินจากปากพี่มิวอ่ะ
ไปเรื่อยๆนี่ความลับดีไหมเนี่ยว่า
ผลงานผลงานหน่อย
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
เออนี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
รักใคร
รักใครรัก
รักทุกคนเลยครับ
เออ
อ่ะผลงานผลงานผลงาน
ฝากผลงานอ่ะตอนนี้มี on air ครับผมมนต์รักลูกทุ่ง
ละครมันเราพุ่มเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อ่ะ
ก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับผมก็ฝากติดตามถึงครึ่งเรื่องครึ่งหลังที่เหลือด้วยฝากติดตามด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
จ้ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่านี่แหละนี่แหละ